สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ วันนี้นะคะจะพาแฟนคลับนะคะ ของทางช้างแก้วนะคะ มาพบกับสินค้าช้างแก้วนะคะ แต่วันนี้นะคะเราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เรามากับผู้บริหารช้างแก้วด้วยนะคะ ยังไม่เห็นเลยนะคะ
สวัสดีครับแก้วนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูเนาะสินค้าของเราที่ตั้งอยู่ที่ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนี้นะครับลูกค้าวันนี้จะพาเข้าไปเลือกดูเลยว่าเรามีสินค้าหลายตัวมากๆเลยที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้าล้างสิวนะครับพี่เอแล้วก็พวกสครับนะครับแล้วก็มีสบู่น้ำผึ้งด้วยสำหรับคนที่
ค่ะ ใช่
sensitive มากๆก็สามารถใช้ได้เนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้คุณเอแล้วก็ผมจะพาเข้าไปดูเลยนะครับมาเลยครับ
ใครที่ น้องแก้วพอเข้ามาในร้านแล้วนะคะ ก็จะเจอโซนสินค้าของช้างแก้วเลย
ใช่ครับ
นะคะ ของเรานะคะก็จะมีสินค้าวางที่สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันนะคะมีตั้งแต่สบู่ก้อนนะคะสครับสมุนไพรสบู่น้ำผึ้งนะคะเจลล้างหน้ารังจืดแล้วก็ตัวโลชั่นบำรุงผิวนี้
ครับ ใช่ครับก็คือทั้ง5ชิ้นเนี้ยคือ
ค่ะ
ลูกค้าสามารถมาเลือกสรรได้เลยเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ตั้งแต่หัวจรดเท้าก็เลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวให้พี่เอ๋แนะนำทีละตัวเลยเนาะว่าแต่ละตัวเนี่ยช่วยลูกค้าในเรื่องไหนบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ เรามาดูตัวแรกนะคะสำหรับสบู่ก้อน ตัวนี้นะคะสบู่ก้อนของเราเนี่ยใช้ได้ทั้งผิวหน้าและก็ผิวกายนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องของสิวอักเสบผิวแพ้ง่ายนะคะผิวหน้าหมองคล้ำนะคะแนะนำตัวนี้เลยและที่สำคัญกลุ่มวัยรุ่นของลูกค้าเรานะคะที่มีปัญหาเรื่องของกลิ่นตัวแล้วก็มีสิวที่หลังแก้วรับรองตัวนี้เอาอยู่
ลูกค้าแต่ละคนที่เอาไปใช้นะครับ feedback ก็คือสิวลดจริงๆนะครับที่หลังเนาะพวกผดอักเสบเนี่ยลดได้ดีเลยนะครับแล้วก็น้องเป็นสูตรอ่อนโยนด้วยเนาะแล้วก็ที่สำคัญน้องมีกลิ่นหอมด้วยหอมเหมือนนมเลยครับตัวนี้นะ
ตัวต่อมานี้เป็นสครับสมุนไพรถือว่าเป็นสครับ 2 in 1 คือสครับผิวได้ใช้อาบน้ำได้นะคะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องของ จุดด่างดำนะคะผิวไม่กระจ่างใสนะคะแล้วตัวนี้นะคะอ่อนโยนใช้ได้แม้กระทั่งตัวที่แบบอยู่บริเวณที่อ่อนบางเช่นรักแร้ขาหนีบร่องก้นนะคะตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันและที่สำคัญก็คือใช้เป็นตัวสครับอาบน้ำได้ด้วยนะคะเม็ดสครับของเราเป็นเม็ดสครับที่ละเอียดไม่บาดผิวนะคะเพราะตัวนี้ถือว่าเป็นเนื้อสครับเนี่ยทำมาจากสมุนไพรแล้วก็เกลือแป้งที่มีความละเอียดฉะนั้นไม่บาดผิวเลย
และน้องก็มีกลิ่นหอมด้วยเนาะพี่เอ๋เนาะตัวนี้จะเป็นกลิ่นอะไรนะครับพี่เอ๋สครับมันจะเป็นกลิ่นออกแบบ
ใช่ค่ะ ใช่
ผลไม้นิดนึง
ใช่เป็นออกเป็นผลไม้รวม
ได้ครับ
ตัวต่อมาตัวนี้ถือว่าลูกค้าของเราที่เข้ามาเยี่ยมชมที่ร้านเนี่ยมองดูผิวเผินจะนึกว่าน้องสบู่เหลวไม่ใช่นะคะน้องคือสบู่เหลวแต่น้องเป็นหัวมูสค่ะ
เป็นหัวปั๊มโฟมได้
ตัวนี้นะคะข้อดีก็คือสำหรับน้องๆนะคะหรือกลุ่มวัยรุ่นของเรานะคะซึ่งชอบมีสิวอักเสบซึ่งการอักเสบนี่คืออาการปวดบวมแดงร้อนของแก้วฉะนั้นเนี่ยเวลาแบบหนูบีบสิวมาแกะสิวมาอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าเจ็บบริเวณที่ผิวใบหน้า พอมาเป็นมูสแบบนี้ค่ะ จะทำให้การทำความสะอาดหน้าเนี่ยอ่อนโยนขึ้น โดยที่เราไม่ต้องบีบสบู่เลย
อืม
แล้วก็มาถูที่หน้าถูที่มือ เพื่อให้สิวอักเสบเราโดนรบกวนนะคะ และที่สำคัญตัวนี้นอกจากกลิ่นหอมของน้ำผึ้งนะคะ ก็ยังมีน้ำมันหอมระเหยที่เป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์ด้วย ฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกสดชื่นสะอาดแล้วก็ลดความเย็นก็ช่วยลดการอักเสบด้วย
อืม ตัวนี้ถือว่าดีมากๆนะสำหรับคนที่แพ้ง่ายเนาะ
ฉะนั้นลูกค้าเราที่มาอยากให้เปิด packaging ดูแล้วก็ปั๊มมือนะคะว่าตัวนี้คือสบู่เหลวที่ปั๊มมือ
อา เนื้อโฟมนี่คือบางเบามากลูกค้าบอกอุ๊ยปั๊มมีแต่โฟมออกมามันจะมีแบบ
ใช่ค่ะ
มีสมุนไพรออกมาหรือเปล่านะทำไมมีแค่โฟมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
เราจัดเต็มมากเลยครับสูตรสเปกทุกอย่างคือเราใช้ดีมากๆจริงๆนะครับสมุนไพรเราจัดเต็มไปเลยสำหรับของทางผลิตภัณฑ์ของทางช้างแก้ว Natural นะครับลองมาเลือกใช้เลือกดูนะครับลองเปิดใจดูนะแล้วจะรู้ได้เลยว่าสินค้าที่เป็นสมุนไพรเนี่ยใช้ดีมากจริงๆครับ
ตัวต่อไปนะคะ ตัวเจลล้างหน้ารังสิตตัวนี้อยากจะซูมใกล้ๆเลยค่ะ
<chuckles> ตัวนี้ไฮไลท์เลยนะครับพี่เอ๋ใช่ไหมครับ
ซูม ใช่ค่ะถือว่า คนที่มีปัญหาผิวต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบนะคะ
อา
ผิวหน้าไม่กระจ่างใสริ้วรอย ตัวนี้ถือว่าเป็น ตัว signature หรือตัวที่เอาอยู่ที่สภาพผิวนะคะ ที่สำคัญก็คือตัวนี้ปราศจากสาร ที่มันจะทำการระคายเคืองผิวไม่ว่าจะเป็นกลุ่มซิลิโคน
อืม
นะคะแอลกอฮอล์ก็ไม่มีนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มของสารชำระล้างที่อ่อนโยนไม่ใช่ SLS อย่างที่ทุกคนใช้แล้วกลัวผิวจะแห้งจะตึงนะคะ
ใช่ อืม
และตัวนี้มีส่วนประกอบของตัวรางจืดนะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดรางจืดอยู่ในนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยรางจืดดียังไงช่วยดีท็อกค่ะ สิ่งสกปรกที่อยู่ตามรูขุมขนช่วงนี้ฝุ่นนะคะ
อืม
ใครที่อยู่ในก
PM 2.5
รุงเทพปริมณฑลหรือต่างจังหวัด
อืม
บางจังหวัดเนี่ยโหฝุ่นละอองเยอะมาก ฉะนั้นการที่ฝุ่นเข้าไปอยู่ในรูขุมขนเราเกิดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียก็ทำให้เกิดสิวเสี้ยนทำให้เกิดสิวอักเสบก็ผิวหน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นตัวนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
และอีกอย่างก็คือพี่เอ๋เราต้องลืมพูดอย่างหนึ่งก็คือ
นะ ค่ะ
คนที่แต่งหน้า
ใช่ใช่
ตัวนี้ใช้ได้นะ
นะคะ
ล้างเมกอัพแทน remover แทนโทนเนอร์ได้เลยในหลอดเดียวเลยจ้ะอืม
ใช่ ถูกต้อง ฉะนั้นใครที่แบบแต่งหน้าเครื่องสำอางที่ไม่ว่าจะกันน้ำเมคอัพนะคะต่างๆที่อยู่บริเวณรอบดวงตาเรา
อา
นะคะ สามารถบีบเจลล้างหน้าแล้วก็วนๆๆๆถูในเราถังแก้วรับรองว่าเมคอัพที่อยู่บนใบหน้าหลุดแน่นอนค่ะ
อืม
ฉะนั้นถือว่าใช้ตัวเดียวทำความสะอาดหน้าจบในขั้นตอนเดียวค่ะ
จบในขั้นตอนเดียวแล้วก็สามารถ detox ผิวดูแลผิวไปด้วยในตัวด้วยนะโอ้ดีมากๆเลยตัวนี้นะคะ
ส่วนตัวต่อไปนะคะ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นตัวโลชั่นธนาคารมะขาม นะคะแดดบ้านเราร้อนมาก
ร้อนมาก
นะคะ ฉะนั้นโอกาสที่ผิวจะหมองคล้ำผิวไม่กระจ่างใสเกิดขึ้นได้ง่ายมากนะคะ ฉะนั้นเราดูแลผิวหน้าแล้ว เราก็ต้องดูแลผิวกายด้วยไม่ใช่ขาวแต่หน้า
ใช่
นะเราจะต้องขาวทั้งหน้าและทั้งตัว
เราต้องไม่วอกแค่หน้าอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ฉะนั้นเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวโลชั่นบำรุงผิวนอกจากจะทำให้ผิวกระจ่างใส ไม่ทำให้รอยด่างดำเกิดขึ้นที่ผิวเราและตัวนี้ช่วยลดอาการผิวไหม้แดดได้ค่ะน้องแก้วทุกวันนี้โอ้ออกแดดไป10 นาทีร้อนแสบผิวมากฉะนั้นทาตัวนี้ไปถือว่า
ใช่เพราะแดดแรงมากเลยเนาะอืม
ใช่ค่ะถือว่าช่วยในการลดอาการผิวไหม้แดดไปเลย ยังไงก็ฝากตัวนี้ไว้ด้วยสำหรับสาวๆที่อยากจะผิวหน้ากระจ่างใสจากตัวอื่นแล้วก็อย่าลืมผิวกาย
ตัวนี้เขามีแบบสารสกัดหลักเลยที่แบบทุกคนต้องรู้จักแน่นอน
ใช่ ใช่แล้ว
ซึ่งธนาคารใช่ไหมครับพี่เอ๋
นะคะ ใช่ค่ะ
ธนาคารนี่คือเป็นสมุนไพรที่พม่าใช้
ใช่
และนิยมมากเลยเอามาแปะหน้าทำเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้เราไม่ต้องแปะนะคะเราทาได้เลย
ซึ่ง เราทาได้เลยแล้วใช้ได้ทั้งผิวหน้าผิวกายนะครับพี่เอ๋
ใช่ค่ะจริงๆแล้วก็คือใช้ได้ทั้งผิวหน้าผิวกายแต่เราก็แนะนำผิวกายเพราะว่าตัวนี้ทำมาเพื่อดูแลผิวเรานะ
อืม อืม โอเค
และที่สำคัญนะคะกลุ่มน้องๆนะคะเราสามารถผลิตภัณฑ์สำอางเราสามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็ก10 ขวบขึ้นไปเลยค่ะคุณแม่
ค่ะ
ค่ะคนท้องใช้ได้นะคะ
อืม
สำหรับใครที่แบบโอ้โหช่วงตั้งครรภ์อยู่ไม่สวยเลยไม่รู้ว่าจะเลือกเครื่องสำอางยี่ห้อไหนมาดูแลตัวเองให้แนะนำนึกถึงช้างแก้วเลยว่าคุณแม่ตั้งครรภ์ใช้ได้
อา ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยทุกรุ่นอย่างงี้
ใช่
ไม่ลองไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็สำหรับคนที่อยู่ในปริมณฑลนะครับมาที่สาขานี้ได้เลยนะครับน้องเป็นของ Cater C เนาะ
ใช่
ชื่อร้าน No Bad Day นะครับเรามีวางขายที่หน้าร้านแล้วมาหยิบมาจับมาลองได้เลยเรามีน้อง BA ที่จะให้ความรู้ตรงนี้ด้วยนะลูกค้าอยากรู้ว่าตรงนี้ใช้ยังไงใช้อะไรเข้ามาลองที่นี่ได้เลยนะครับมาลองดูนะแล้วก็ลองหยิบจับดูว่าสินค้าเขาเป็นยังไงแพ็กเกจเป็นยังไงลองเอาไปใช้ดูครับแล้วจะรู้ว่าสินค้าดีๆเนี่ยในท้องตลาดเนี่ยมีอยู่
ใช่ ทีนี้มายังไงคะน้องแก้วสาขาเราตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ
ชั้น 1
อยู่ชั้น 1นะครับอยู่โซนฝั่งโรบินสันก็คือเข้ามาเนี่ยเข้ามาจากมันจะเป็นวงเวียนตรงกลางใช่ไหมครับแล้วลูกค้าก็คือเลี้ยวมาทางด้านขวาเลยมาทางด้านขวานิดเดียวเองมาทางโรบินสันเนาะจะเห็นเลยว่าร้านเนี่ยอยู่ข้างๆกับอะไรนะ
ฝั่งโรบินสัน ใช่ค่ะ
ร้านอะไรบิวทัมอยู่ข้างร้านบิวทัมเลยครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ลูกค้าสามารถเข้ามาได้เลยสำหรับคนที่อยู่โซนปริมณฑลอยู่กรุงเทพก็เข้ามาได้นะมาเที่ยวแถวนี้ก็เข้ามาแวะดูแวะชมได้ครับเพราะว่าทางร้านเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเนาะแล้วก็สินค้าของช้างแก้วก็ตั้งอยู่ที่นี่เลยจ้ะเข้ามาดูได้เลยนะครับ ครับวันนี้ก็เท่านี้เนาะพี่เอ๋วันนี้เราก็ขอฝาก
ใช่ค่ะ สินค้าของเรา
สินค้าของเราที่ด้วยสำหรับคนที่สนใจก็เข้ามาดูได้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดใจกันให้เยอะเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช้างแก้วนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ